นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาย่างหมูกันนะเดี๋ยวก่อนหมักก่อนกับรสดี อันนี้ไม่กินล้างแล้วมันเปื้อนอะเต็มเลย เนื้อนุ่มๆนุ่มมากดูนี่ย่างกับรสดีนะ บนดอยไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็กินได้แค่นี้มีแค่ไหนแล้วก็กินแค่นั้นนะนี่ย่างกิน นี่เห็นไหมมันจะโดนเป็นไหมสาระมันที่ไหมสาระ
ไม่ไม่เห็นให้รู้วิธีทำไว้
นี่ นี่ดูดิ ย่างหมูกันนะทุกคนย่างหมูเดี๋ยวไปย่างหมูย่างหมู อันนี้อ่ะอันนี้ต้มต้มเครื่องในแล้วต้มเครื่องในนะอันนี้เดี๋ยวทำเป็นลาบทำเป็นลาบ เออแบบแต่ละดูชอบขอชิมด้วยหน่อยไม่ได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรามาดูว่าสุกน่ากินแค่ไหนนะ นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำเป็นกับข้าวนะ แล้วก็เราใช้ในเอ่อพิธีกรรมมัดมือของพ่อนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนบนบ้าน ขึ้นไปบนบ้านนะ
คือแบบบนบ้านเนี่ยเทศผีเชีย
ต้องล้าง
ไอ้เทศผีที่ช่วยกันนะช่วยกันนะ
เออไม่ไหวเว้ยแม่คนละข้าง
เนี่ยมันปีใจเนี่ย
ต้องล้าง
ต้องล้ำต้องล้ำ
ต้องล้ำมันต้องล้ำก่อน
อันนี้มาไพ่เสียว่าไพ่เป๊กอะ
ใส่เลยเนี่ยทำไมพอ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับ
พอยัง
นี่ใส่น้ำจิ้มนะคะ
พอ
ใส่น้ำจิ้ม
พอแล้วพอ
เออ มาดิดิมีปลาด้วยไม่ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อันนี้ต้องให้พ่อกินก่อนนะคะ ถึงจะทุกคนจะกินได้นะ
แต่ว่าอ่ะไปโคไปโคเปิ้ลเลย
นี่ถึงแม้อยากกินมากแค่ไหน ทุกคนก็ยังกินไม่ได้นะ ต้องให้พ่อเปิดพิธีก่อนนะ
แล้ว แล้วแต่แต่
นี่ สูตรพิเศษ
สุดพิเศษสุดพิเศษโอ้
อืม
เมาแน่อีกอะ
เมาแน่
เอาเหล้าลงไปตัวอีกเมาแน่
ข้างในมันมืดนะมันมืดไปหน่อย
มาบ้างให้ดีมันมา
เอาเพิ่มแสง ดู
ถ้าดูดิไหม
ว้าว
เฮ้ยไอ้เตียวไปไหนนี่ได้ยินเสียงรถตะกี้
ๆไป
ไปเกี่ยวไปขึ้นบ้านแกมาเลย
มัดมือให้แม่ยายครับ
อย่างเหรอไปฮับแม่ยาย
มัดมือเขามัดมือเหมือนกันครับ
อันนี้ตำเองนะสุดเนี้ย
อ่ะวันนี้เขาก็มัดมือนะ
ดูดิ
ครับ
น่ากินมาก
ตั้งหกเดือนตามมาทีนี่
ฮะ อีกไงมือจะมีเปล่าใช่ไหม
นี่
อ่ะสิใช่เลยจะเปลี่ยนร้อนได้ไง
จะจะว่าจะว่าทีเดียว
อะไรเทียมใส่
พอเรียนเสร็จ
นี่หมูสะดุ้ง
กี่เดือน
พ่อกินแล้วนะ พ่อเปิดฉากได้นะ ทุกคนก็กินได้
หมูสะดุ้งนะ
สามปี เรียนภาษาไปจากพ่อ
เวียป่ะเวีย อร่อยไหม
ภาษาภาษามันจะมีภาษา
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย ลูกเขยทำไม่อร่อยได้ไงอ่ะ
อร่อยนะ
อ๋อ
อ่านี่คุณ
อ๋อ เรียนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเหรอ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าอร่อยแค่ไหนนะ
ไอ้เนี่ยกิโลแก่กิโล
หมูสะดุ้ง
เดียวนี้
ก็คอ
นะ
อ่าภาษาอังกฤษมันเพิ่ง
ไม่ได้
เรียนด้วยกัน
ตอนนี้กิโลแก่กิโลก็คอกิเล่ลง
นี่นะ อืม อืม
หมูสะดุ้งไม่สุกนะอย่าไปกินเยอะ
เผ็ดเปรี้ยวอร่อย อร่อยมาก
แม่
อืม อร่อยมากทุกคนบอกว่า อืม
อย่าอย่าไปให้น้องแอร์กินเนอะ
อร่อยกว่าเบาเท่าอีก
ทุกโคทุกโคทุกกระบือไม่ได้เหรอเออชี้ว่าพี่เท่าเหรอไอ้เบ้อ
เออ อืม อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยจริงๆเราเป็น
สร้างสีสันไง
เผ็ดนะ
เราทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าเราชิมเป็นนะจ๊ะทุกคน
เผ็ดไหม
ชิมก่อน
เผ็ด
อ๋อ
เผ็ด
ใส่มะนาวสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
ทั้ง มะนาวอะไรฉีดได้ด้วย
โอ้ยผู้ผู้ชาย
ทั้งเผ็ด
บ่มาสักชีก็ได้มาเว้
ทั้งเผ็ด
สักชีไปเอาก็โอเด
จะบอกว่า ทั้งเผ็ด
เอาไว้ประจานตอน
ทั้งเปรี้ยว
ก็เลย
เค็ม
ครับ
แต่ก็อร่อยนะ อร่อยจริง
เดี๋ยวจะเอาไว้ประจานตอนโตอ่ะ
เอ๊ะ ใส่
เอาไหม
เข้ากัน กินพี่ไม่เผ็ดก็
แตงโมปกรณ์อันนี้
เป็นไงแอะแอะเป็นไง เผ็ด
ถ้าถามก็ตอบได้แค่คำเดียวนั่นแหละ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจะสุดยอดใช่ไหม
อืม ชิมลาบกันนะ ว่าเป็นยังไง
เนาะต้องใส่พริกเยอะๆอ่ะจังพริกด้วย
ไม่กินได้
นี่กับพิงกันแล้วเนี่ย
เออนี่เผ็ดมันใส่เนี่ย
ผมมีเพชรนะ
อาใส่นี่ดีกว่า
ลาบดิบ นิดนึง
ใส่เลย
ใส่ถุงหนึ่งเลย
อืม อร่อย
เจมีไหนบอกนะเออนี่นี่นี่เพ่มกันนะ
ปากเอ้ปากเอ้
นี่เพชร
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวก่อน
นิดเดียวนิดเดียวชิมนิดเดียว
ขอส่งมาเออนี่
ไปไลฟ์สดแล้วลูก
ฮะ
เนี่ย
ไปไลฟ์สดเหรอ
เจ๊
ถ่ายวิดีโอเหรอ
รู้รู้เขาเนี่ยจากสุพรรณอ่ะมาให้อ่ะ โอ้โห
อายะ
น่าขนาดอะใส่หมดเลยใส่หมดเลย
อืมอร่อยมากอร่อย
จำจางพริก
เอ
ฮะ
กินข้าวกับพ่อกับแม่นะคะ
เนาะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
น้ำใจปกิโดโลเนี่ย
เวีย อร่อยไหมพี่ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยอยู่
ปกติไม่กินข้าวด้วยมือใช่ไหม วันนี้เป็นยังไง กินข้าวด้วยมือ
อีกาอีกามาเท
อร่อย
อร่อยอยู่เนาะ
อีกาอีกา
อ๋อ มือใครมือมัน
โมคณะ
你还老在这个到罗米的山，你把给到的，你都去穷个到这个。
ที่เราแก้ประกอบแก้แล้วเขาดูไหม
ฮะ
ประกอบแก้แล้วเขาดูไหม
เออ โอเคเออที่สองมาเก็บ
เมื่อเมื่อเรื่องกินนั้นพอหมดเสกันนี่ให้เขาต่อยบนโลกช่วยเนี่ย
เนื้อหมูนะเอาหัวหมูนะ ใหญ่มาก
เดี๋ยวไปกี่เดี๋ยวไป
กินเนี่ยกินนั้นพอหมดเสกันเขาต่อยบนโลกช่วยเนี่ยนะ
อันนี้น้องชายคนสุดท้องนะคนเล็กนะคนเล็กนะ ดูน้องชาย
เจ้าก็ที่สุดเลย
ไม่ผิดละ
เนี่ยก็บ้านดูแล
เดี๋ยวตักว่าเส้น
กินข้าวเมา
แพ้แพ้มาจากความรู้สึกกันเนี่ยแล้วว่าคือว่าน้ำมันป่าเนี่ยความรู้สึกมาจากความรู้สึก
ไปอินนี่เนี่ย
ไม่ใช่เราเที่ยวเที่ยว
ในวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะมาถามความรู้สึกไง
ล้อเนี่ย
อร่อยมาก
เอามาจานนะบ้าอร่อยมากเลย